สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีค่ะ คนท้ายซอยมาแล้วนะคะ วันนี้ขอพาคุณผู้ชมมาล่องเรือค่ะ ในช่วงที่เรามีโอกาสมาร่วมในโครงการแด่น้องผู้มีความหวังครั้งที่ สิบสอง ค่ะ คนท้ายซอยเลยขอพาคุณผู้ชมนะคะ ไปแอบดูทหารเรือว่าเขาทำงานทำชีวิตความเป็นอยู่ในปกติยังไงกันบ้าง เวลาที่เขาล่องเรือออกไปนานๆเขาอยู่ที่นี่อยู่บนเรือ มันไม่ได้อยู่บนบก ออกไปเซเว่นก็ไม่ได้ ออกไปซื้อของที่ตลาดก็ไม่ได้ เขาอยู่ในนี้เขาทำยังไงกันบ้าง ไปดูกันหันไปสวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคนสวัสดีค่ะ ทำอะไรกันอยู่คะ
เดินเรือครับผม
เดินเรือ ทำไมเรือต้องเดินนะคะ ทำไมถึงถึงเรียกว่าเดินเรือคะพี่คะ
เพราะว่าในการเอ่อออกเรือครับ จะใช้คำว่าเดินเรือแทนครับแทนที่จะแบบ
ค่ะ อ๋อ
เอ่อวิ่งเรือ
เออเขาใช้คำว่าเดิน
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช้คำว่าวิ่ง
ครับครับผม
ไปช้าๆเรื่อยๆ
ครับผม
เอากล้องส่องทางไกลนี่ส่องสาวข้างหน้าหรือว่าส่องไปตรงไหนคะพี่คะ
อ๋อส่องส่องจุดหมายปลายทางที่เราจะไปนะฮะ
อ๋อ ใกล้แค่นี้ไม่ต้องส่องนะคะไกลๆทำเป็นใส่เลแบนปิดเอาไว้นะคะ
ครับผม ใช่ครับ ไม่มีใครเห็นตาเราครับ
ไม่มี ค่ะ พอถอดออกมาแล้วตาเหล่นะคะ <laughs> ล้อเล่นค่ะพี่คะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็น ผู้การเรือประจำลำนี้เลยนะคะ อยู่บนที่สูงเลย เล่าประวัติความเป็นมาของเรือลำนี้ให้เราฟังนิดนึงค่ะ
ครับสำหรับเรือหลวงมัตโพนนะครับขึ้นระวางประจำการเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ
ค่ะ
ก็ผมก็เป็นผู้บังคับการเรือคนแรกครับเรือเอกวัชระคำแก้วครับก็สำหรับเรือลำลำนี้นะครับ ถูกสร้างขึ้น นะครับ ภารกิจเพื่อ ลำเลียงและขนยุทโธปกรณ์ของกองทัพเรือนะครับหรือว่าตามที่หน่วยเหนือได้สั่งการครับ
อืม พาเราไปรู้จักกับอุปกรณ์ต่างๆ เพราะบางคนเนี่ยขึ้นเรือก็อาจจะได้ดูแค่รอบๆ มีอุปกรณ์ต่างๆของการควบคุมเรือมีอะไรบ้างที่พอจะอธิบายให้เราฟังได้บ้างคะ
ครับยินดียิ่งเลยครับ
ค่ะ
ทางด้านนี้นะครับก็
พวงมาลัย
ครับหลายๆหลายๆท่านก็คงจะได้ยินคำว่า
เรียกว่าพวงมาลัย
ครับพังงาครับ
ค่ะ จริงๆคือที่ที่ท่าที่ถูกต้องต้องเรียกว่า
พังงาครับ
พังงาค่ะ
แต่ว่า สมัยใหม่นี้ก็คือ เพื่อให้ความสะดวกมากขึ้นนะครับ ก็คือเลยต้องใช้
ค่ะ
อ่าล้อในการบังคับนะครับใช้ระบบไฟฟ้านะครับ
อ๋อ
แต่ว่าพังงาก็ยังคงเป็นคอนเซปต์อยู่นะครับ
อือ อัน แล้วอย่างอันนั้นจะสามารถควบคุมเรือด้วยได้ไหมคะ อีกอันหนึ่งที่เป็นเหมือนต้นฉบับ
ได้ครับได้ครับ ก็คือ
ได้ทั้งคู่
ในทางอ่าปกติเนี่ยเราจะใช้ระบบไฟฟ้าครับ
ค่ะ
ใช้ระบบไฟฟ้าก็คือจะมีสองอย่างด้วยกันก็คือระบบล้อนะครับ แล้วก็ระบบจอยสติ๊กนะครับ
ค่ะ เหมือนเล่นเกมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
บังคับซ้ายขวา
ครับ แล้วก็ถ้า อ่าระบบไฟฟ้าขัดข้องนะครับ เราจะใช้ระบบไฮดรอลิกก็คือหางเสืออะไหล่นะครับ ก็คือใช้ระบบพังงาในการ
ขับเคลื่อน
บังคับใช้บังคับได้ครับ
บังคับทิศทาง ค่ะ แล้ว อ่า อย่างแผงอุปกรณ์ข้างหน้าพวกนี้ล่ะคะ
ครับ ทางด้านนี้อ่าทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นอ่ามุมหางเสือนะครับ เมื่อเราสั่งหางเสือซ้ายห้านะครับ
ค่ะ
เราก็จะดูตรงนี้นะครับ บังคับมาอยู่ที่ห้านะครับ
ซ้าย ห้า ถ้าเกิดแปลเป็นความหมายเข้าใจง่าย ๆนี่คือ
ก็คือหางเสืออ่าใช้หางเสือห้าองศา
อ๋อ ผลักมาทางซ้าย ห้า องศา
ใช่ครับ
อ๋อ ค่ะ
ทางด้านนี้ก็จะเป็นเข็มทิศไยโลครับ เข็มทิศไยโล
ค่ะ อันนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปทางทิศทางไหนยังไงคะ?
อ่าไปทางทิศสองแปดห้าครับสองแปดห้า
อ๋อ เหมือนเป็นลักษณะของ จี พี เอส อย่างงี้ไหมคะ ที่เป็นพิกัด
อ่า
ย่อย ๆ เป็นตัวเลขระบุพิกัด อย่างงี้เปล่าคะ
ก็
หรือว่าเป็นองศา
ทิศเหนือทิศเหนือเนี่ยจะเป็นทิศศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ ทิศใต้จะเป็นทิศหนึ่งแปดศูนย์ครับ
อ๋อ
ทิศตะวันออกก็คือศูนย์เก้าศูนย์ทิศตะวันตกก็คือสองเจ็ดศูนย์ครับ เราจะใช้
ท่อง ท่องกันนานไหมคะ
เข็มทิศไยโล
กว่าตอนสมัยที่เรียนโรงเรียนนายเรือกัน อย่างเงี้ย ท่องกันนานไหมคะ กว่าจะจำพวกรหัสอย่างงี้ได้อะ
ก็ก็ก็มีเรียนบ้างครับ ก็ใช้เวลาไม่นานครับ ก็เป็นเข้าใจง่ายครับ คงไม่ไม่ยากอะไรมากครับ
อืม ถ้า ถ้าเทียบกับท่องสูตรคูณอันไหนจำได้เร็วกว่ากัน
ผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้ครับ ก็อ่านตัวเลขปกติเลย
อ๋อถ้า
ครับ ทิศเหนือก็คือศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วก็ อ่าทิศอ่ารวมจากเหนือใต้ออกตกเนี่ย
ค่ะ
รวมแล้วเป็นสามร้อยหกสิบองศาครับเขาก็จะแบ่งแยกซอยไป
ค่ะ ง่ายกว่าสูตรคูณ
ครับง่ายกว่าครับ
ค่ะ อา เราก็มีอุปกรณ์ต่าง
ทางทางด้านนั้นก็จะเป็นที่สั่งเครื่องจักรนะครับ ที่สั่งเครื่องจักร
ๆไอ้ที่เป็นคันโยกที่น้องเขานั่งอยู่ข้างหน้านั้นนะคะ
ใช่ครับ ที่เป็นครับสั่งเครื่องจักร
สั่งเครื่องจักร ค่ะ แล้วกล้องส่องทางไกลมีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนกับบริ บนเรือคะ
อ่ามีความจำเป็นครับ
ค่ะ
อ่าที่ระยะระยะทางไกลเนี่ย เราจะใช้เรดาร์นะครับ ในการตรวจสอบนะครับ
ค่ะ
จะมีเป้าจะมีเป้าขึ้นมานะครับ
อาเดี๋ยวพาไปดู พี่เป็นคนล่อเป้าใช่ไหมคะเนี่ยคะ <chuckles>
ดูเป้าครับ
อ๋อ เป็นดูเป้า
ก็
ค่ะ ค่ะ
จะมองเห็นนะครับอ่าเมื่อระยะไกลๆเราเราอาจจะมองเห็นว่าเป็นจุดอะไรนะครับ
อาเดี๋ยว ค่ะ
หลังจากนั้นเราจะใช้กล้องสองตาพิสูจน์ทราบเป็นหนึ่งครั้ง
อ๋อ อันนี้ก็ได้เหมือนกับ อ่า ตัวภาพสีเหลือง สีแดง เป็นพิกัดเท่านั้น แต่ว่าของจริงก็ต้องใช้กล้องสัง ส่องทางไกลเป็นตัวเสริม
ใช่ครับ ใช่
ค่ะ อา แล้วอย่าง อะ ดูตรงจุดเขียว ๆ ภาพที่เราเห็นอันนี้คืออะไรคะ?
อันนี้คือฝนครับ
ฝนกำลังจะอะ
ครับ
ตรงนี้คือตกแล้ว
ใช่ครับตอนนี้คือกลุ่มฝนครับ
หรือว่ายังไงคะ?
กลุ่มฝน
ที่ตกแล้ว
หนาแน่นครับ
อืม แล้วสีแดงนี่ล่ะคะ?
สีแดงนี่คือจะเป็นฝั่งแล้วก็เป็นเป็นเป้าครับ
อ๋อเป็นชายฝั่ง
โดยการสะท้อนของเรดาร์กลับมาจะเป็น Echo สีแดงขึ้นมาครับ
ค่ะ แล้วเราสามารถมองเห็นเรือลำอื่น ๆ ได้ด้วยไหมคะ?
มองเห็นครับ โดยระบบ เอ เอส ครับ
ระบบ เอ ไอ เอส ตัวนี้
ครับเอ เอส ถ้า มีเรือที่มีมี เอ เอส ครับ
ค่ะ
ระบบก็จะ เอ่อทำงานนะครับ เราก็ไป ไปคลิกดูที่เป้าครับ ก็จะขึ้นชื่อเรือเลย
อ๋อ
ขึ้นแบริ่งระยะเข็มความเร็ว ระยะเฉียด
ค่ะ
เวลาเฉียด
แต่ถ้าเกิด อะ อย่างเป็นเรือที่เป็นเรือของต่างชาติเข้ามารุกล้ำในน่านน้ำของเรานี่เราสามารถตรวจสอบได้ด้วยไหมคะ? เรือเรือของที่อาจจะไม่ใช่เรือที่
ก็ใน
เรือประมงทั่วไปหรือเรือท่องเที่ยว เป็นเรือของต่างชาติที่ไม่คาดคิด
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ สามารถตรวจสอบได้ แล้วเราทำการยังไงได้บ้างคะของทหารเรือ
อ่าอันดับแรกเราก็ใช้เรดาร์ในการตรวจสอบนะครับว่าเป็นเรือ อ่าตรวจสอบให้ให้ทราบก่อนครับว่าว่าเป็นเรือ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับเราจะใช้ต้องพิสูจน์ทราบด้วยสายตาครับ
อืม แล้วก็พอมีการตรวจสอบแล้ว มีการ ถ้า ไอ้ ดูแล้ว อืม ไม่ปลอดภัยแน่นอน เรือลำนี้เข้ามาในน่านน้ำของเรา
ครับ
ทำยังไงต่อไปคะ?
ก็คงต้องทำการติดต่อนะครับด้วยวิทยุนะครับติดต่อกับเรือ เรือลำนั้นให้ได้ก่อนว่าถามความตั้งใจเขาว่าเขาเข้ามาในน่านน้ำเรา
อืม
เพื่ออะไรนะครับ โดยปกติเขาจะมีการออกออกหนังสือมานะครับ
ค่ะ
ออกหนังสือมาให้ทางเรือรับทราบว่าจะมีเรือต่างชาติจากประเทศนี้เรือรบประเทศนี้เข้ามาในช่วงเวลาเวลานี้จึงแจ้งมาให้ทราบเพื่อป้องกันการเข้าใจผิดเราก็จะมีข้อมูลนี้ก่อนครับ
ค่ะ อืม ค่ะแต่ถ้า
แต่ถ้าเกิดเข้ามาอย่างนี้เราก็ต้องแจ้งผู้บังคับบัญชาให้ทราบก่อนในในขั้นต้น
แล้วถ้า ถ้าเขาไม่ตอบวิทยุที่เราเรียกไปอะคะ
ก็เราก็ต้อง อ่าแจ้งผู้บังคับบัญชาก่อนครับอันดับแรก
อืม
อ่าเรื่องการสั่งการนะครับถ้าเผื่อ มีการ อ่า ถือว่าเป็นภัยคุกคามนะครับก็ให้เราจับตาแล้วก็แท็กเป้าไว้ครับ
อ๋อ เฝ้าระวังไว้แล้วดูความเคลื่อนไหวของเขาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับเฝ้าระวังไว้ ใช่ครับ ครับ
อ๋อ อะ บนเรือนี่ยังใช้โทรศัพท์ฮัลโหล อย่างงี้เหรอคะ หรืออะไรคะ?
อ๋ออันนี้เป็นวิทยุครับเป็นวิทยุครับจะเป็นข่าย
อ๋อวิทยุไม่ใช่โทรศัพท์
เอช เอฟ ยู เอช เอฟ วี เอช เอฟ ครับก็คือ
ค่ะ
ในทะเลเปิดเนี่ยสัญญาณโทรศัพท์จะไม่มีครับ
ค่ะ ก็ใช้วิทยุเป็นหลัก
ครับจะใช้วิทยุครับเพราะว่าสามารถส่งได้ไกล
พก Dictionary ไว้ทำไมคะ?
อันนี้คือเสริมความรู้เพื่อตัวเองครับ
อ๋อ เสริมความรู้เพื่อตัวเองนะคะ
ครับ
เออ นอกจาก Dictionary นะคะ English Grammar ฉบับติวเข้มนะคะ เกมไขสมองทหารเรือก็ต้องฝึกสมอง บางทีล่องเรือนานใช่ไหมคะ ฝึกทักษะทางสมอง แหม ขยันกันนะคะทุกคนเลย <chuckles> หาความรู้กันตลอดเวลา น่ารักอะทหารเรือ อันนี้เสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะคะ
เป็นเตียครับ
ค่ะ เป็นที่เคารพสักการะของทหารเรือเลย
ครับ
ไปที่ไหนรู้เลยว่าเป็นถิ่นของทหารเรือจะต้องเจอที่สักการะของเสด็จพ่อรอห้าเสด็จเตี่ย
ใช่ครับใช่
ค่ะ อ่ะ ทางนี้
ตอนนี้ก็เป็นโต๊ะแผนที่ครับ
ค่ะ
อ่าเราจะทราบได้อย่างไรนะครับว่าเราจะเดินทางไปด้วยทิศอะไรนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับเราออกจากท่าเรือแหลมเทียนนะครับ
ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ครับท่าเรือแหลมเทียนเราวิ่งด้วยเส้น เราวิ่งอ้อมเกาะนี้มานะครับแล้วเราจะไป หาดเตยงามนะครับ
ค่ะ
ก็เราจะขีดเป็นเส้นทางนะครับ
อืม
ขีดเส้นทางก็เป็นทิศทิศต่างๆก็ดูดูจาก
ตัวนี้คือเหมือนเข็มทิศเหมือนกับตัวนู้นที่เราได้เห็นไป
วงในนี้ ใช่ครับอันนี้คือทิศจริงนะครับเนี่ยครับ
ค่ะ อ๋อ ก็เทียบกัน เอาไปเทียบกับของจริงเวลาเดินเรือได้
ใช่ครับ ก็คือถ้าขีดมาเส้นทางที่น้องเขาบอกว่า
อ๋อ
หนึ่งห้าศูนย์ เขาก็ อ่า เส้นนี้ หนึ่งห้าศูนย์ เขาต้องรักษาให้ได้ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ก็คือวิ่งมา
ค่ะ
ก็คือผู้นำเรือนะครับ ผู้นำเรือก็คือต้นเรือนะครับ ก็จะนำเรือเมื่อใกล้ถึงจุดนะครับ เขาก็จะเช็คตำบลที่โดยการหาจาก จี พี เอส หรือว่าจะหาจากที่เรือชายฝั่งนะครับ
ค่ะ
ก็มาดูว่าใกล้ถึงที่หมายหรือยังนะครับ ก็ถึงจุดเลี้ยวก็เราก็เลี้ยวตามไปครับ
เลี้ยว ค่ะอ้อ
โดยเช็คจาก จี พี เอส แล้วก็แผนที่
มีจีพี เอส ด้วยจี
ครับ
พี เอส นี่ถ้าเกิดกับรถยนต์เนี่ยเราอาจจะได้ยินว่ามาใช้การได้ไม่นาน ยังไม่นานเท่าไรนักแต่ว่าสำหรับเรือมีการใช้
ครับ
จี พี เอส นานหรือยังคะ?
โอ้นาน นานมากแล้วครับ
สักประมาณกี่ปีได้คะ?
โอ้ ก็อัน อันนี้ผมไม่ ไม่มั่นใจนะครับ
อืม
ตั้งแต่ อ่า เรือมีระบบที่ว่าทันสมัยก็ผมว่าก็น่า น่ามีแล้วนะครับ
โอ้ ไฮเทค ที่สุดอะทหารเรือ อ่า นอกจากนี้มีอะไรแนะนำให้เราได้รู้จักกันอีกบ้างคะ?
อันนี้คือแผนที่นะครับปกติเราจะใช้แบบนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้คือทันสมัยที่สุด
ค่ะ
คือเดี๋ยวผมจะให้ต้นเรือเป็นคนอธิบายนะครับ ก็คือเราสามารถควบคุมจากตรงนี้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเห็นชื่อว่าพี่อนุสรณ์นาวี เพิ่งเปลี่ยนชื่อหรือคุณแม่ตั้งให้มาตั้งแต่นี้เลย
ตั้งชื่อนี้ตั้งแต่เกิดครับ
โอ้โฮ ต้นตระกูลเป็นทหารเรือมาเลยไหมคะ?
ครับ
แล้วก็เลยชื่อนี้
ครับ
แล้วก็ไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งครับ
ทำไมไม่เหมือนหนูอะ แม่อุตส่าห์ตั้งชื่อนิติรัฐให้เรียนกฎหมายก็ไม่เรียน <chuckles>
ครับ
อา อา แล้วพี่เล่าเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็น อ่า ระบบเดินเรืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ค่ะ
ก็คือ อ่า เมื่อ เมื่อสักครู่เราเห็นแผนที่ไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ลักษณะก็จะคล้ายๆกันครับ คล้ายๆกับแผนที่
อืม แค่ว่ามาอยู่บนหน้าจอนี้แล้วสามารถควบคุมได้ไหมคะ?
ต้องครับ อ่า วิธีในการหาตำบลที่เรือของเราในแผนที่เนี่ย
ค่ะ
ก็จะใช้ อ่า การหาที่เรือชายฝั่ง หรือว่าการนำตำบลที่จาก จี พี เอส นะครับ แล้วก็ลงมาพลอตในนี้
ค่ะ
ซึ่งมันก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะครับ
อืม
อ่า ระบบนี้ก็คือระบบที่นำข้อมูลจาก จี พี เอส อ่า เข้ามาพลอตในแผนที่ให้เราเลย พร้อมทั้ง อ่า บอกเส้นทางเดินเรือที่ผ่านมานะครับสามารถวัดระยะจากจุดที่เราอยู่ไปถึงจุดต่างๆนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงบอกความเร็ว บอกความลึกน้ำ อ่าข้อมูลทุกๆอย่างก็จะมาอยู่ในเครื่องนี้นะครับ
อืม
อ่า ทำให้การนำเรือสะดวกสบายขึ้นแต่ว่าทั้งนี้เราก็จำเป็นจะต้อง
อืม
อ่า เตรียมแผนที่กระดาษไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เผื่อในกรณีฉุกเฉิน เพราะว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางครั้งเราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้
ค่ะ แอบเล่นเฟซบุ๊กในนี้บ้างไหมคะ?
<laughs> ก็มีบ้างครับ มีบ้างครับ
เห็นไหม พี่เขาก็ยอมรับแล้ว มันต้องคลายเครียดกันบ้างเนาะเอาล่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ <laughs> แอบแซว ไม่ต้อง ข้างล่างนี้มีอะไรคะพี่คะ?
ก็ไม่มีอะไรครับก็
ไม่มีอะไร
จะลงลงลงไปดูที่ไหนต่อไหมครับ
แล้วแล้วมีไว้ทำไมคะ ไปดูเลยค่ะพี่ขา
ข้างล่างก็จะเป็นครับ
เออ ก็งงนะพี่เขาบอกไม่มีอะไร ทำไมคะ มีอะไรซ่อนอยู่ใช่ไหม? อ๋อ ในนี้
อันนี้ก็
ค่ะ
ชั้นนี้ก็จะเป็นห้องพักของนายทหารนะครับ
ค่ะอุ๊ยตาย
นายทหารบนเรือลำนี้นะครับ
ค่ะ ก็จะดูแคบๆ
นี่ก็เป็น ห้องผู้บังคับการเรือครับ
แอบดูได้ไหมคะ?
ดูได้ครับแต่ว่า
โอ้ ก็เป็นความเป็นอยู่แบบง่ายๆ
ครับครับเข้าเข้าไปดูได้ครับ
ค่ะ ขออนุญาตเลยนะคะ
แต่ว่า
เชิญเจ้าของพื้นที่
นี่ ไว้หน่อย
อ๋อ โอเคค่ะ ค่ะ ก็ ก็อยู่กันใช้ชีวิตอยู่กันง่ายๆ นี่เป็นที่นอน ก็นอนตรงนี้ โอ้ มีทีวีโทรทัศน์เครื่องเสียงครบ
ครบครับ
นะคะ เออ ก็ใช้ชีวิตกันอยู่ง่ายๆ
ก็มีห้องน้ำในตัวครับห้องห้องผู้บังคับการเรือ
ห้องน้ำในตัว อาบน้ำทำภารกิจส่วนตัวกันในนี้ได้ โอ้โฮ คุณผู้ชมคะ สะอาดสะอ้านเลยนะคะ ห้องน้ำทหารเรือ ล้างเองไหมคะ?
อ๋อล้างเองครับล้างเอง
ล้างเองด้วย อยู่บ้านล้างไหมคะ?
อ๋อปกติก็ทำประจำอยู่แล้วครับ
อ๋อ ทำเป็นภารกิจปกติชี ในชีวิตเลย อื้อฮือ ที่หลับที่นอนก็ง่ายๆนะคะ เอาเท่าที่สามารถจะใช้ชีวิตอยู่บนเรือลำนี้ได้นะคะ
อันนี้พัดลมก็เสริมมาครับเวลาเกยหาดนี่จะใช้เดินระบบแอร์ไม่ได้ครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับเดี๋ยวลองไปไปดูห้องอื่นนะครับ
เอาล่ะ ค่ะ เรือหลวง ชื่อเรือหลวงมัตตโพนนี่มีที่มาไหมคะว่าทำไมถึงชื่อมัตตโพน
อ่าเรือหลวงมัตตโพนครับ อยู่ในกองเรือยกพลขึ้นบกและยุทธบริการนะครับ จะตั้งชื่อตามเกาะครับ
ค่ะ อ๋อ มัตตโพนเป็นชื่อเกาะอยู่ที่ไหนอะคะ
มัตตโพนเป็นชื่อเกาะอยู่ที่ด้านนี้ก็จะเป็นห้องวิทยุนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่เอ่ย แอบเล่น เฟซบุ๊ก หรือเปล่าคะ อ๋อ กำลังเขียนหนังสือร่างหนังสือราชการอยู่นะคะ
ครับ
เหงาไหมคะอยู่คนเดียว
ก็เดี๋ยวขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อ่าเดี๋ยวขึ้นไปเรื่อยๆ อยู่ในนี้ยังใส่แว่นตาดำเลยนะคะ แสงมันแรงนะคะ
อ๋อ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขึ้นไปมันก็ปรับแสงได้
อ๋อ เดี๋ยวจะได้ปรับทันนะคะ อ่า นี่ก็คือบรรยากาศ
ครับ
ของห้องวิทยุนะคะ อ่า ห้องต่อไปมีอะไรให้เราได้ดูกันอีกบ้าง ไปแล้วนะคะพี่สวัสดีค่ะ ส่วนอันนี้ toilet
ก็จะเป็น ห้องนอนครับ ครับ
ห้องน้ำรวม
ห้องนอนของนายทหารอีกสามท่านครับก็คือจะใช้ห้องน้ำรวมห้องนี้
อ๋อ ค่ะ อุ๊ยตายเจค่ะ
เฉพาะห้องผู้บังคับการเรือก็จะมีห้องน้ำแยก
มีห้องน้ำด้านในนะคะ
ครับ ยังยังยังพูดไม่จบเลยครับว่า
อ๋อ ๆ เรื่องของเรือหลวงมัตตพลกันต่อ
ครับ เรือหลวงมัตตโพนเนี่ยตั้งชื่อตามเกาะครับแต่ว่าเกาะมัตตโพนเนี่ยอยู่ที่จังหวัดชุมพรครับอยู่ใกล้ๆหาดทรายลีครับที่ว่าเสด็จเตี่ยอยู่ครับ
อืม ค่ะ เป็นศาลใหญ่เลยดิฉันเคยไปเป็นชายหาดที่มีเป็นหิน
ครับเป็นเกาะมัตตโพนครับ เชิญข้างล่าง
ค่ะ ข้างล่างยังมีอะไรให้เราสืบค้นติดตามชีวิตทหารเรือกันต่อนะคะ ห้องนี้เป็นห้องอะไรคะ
อันนี้คือห้องโถงนายทหารครับก็คือนายทหารน่ะจะนั่งทำงานที่นี่แล้วก็เซ็นงานที่นี่แล้วก็รับประทานอาหารที่นี่พักผ่อนที่นี่ครับ
อ๋อ เป็นห้องรวมเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ กำลังประชุมกันอยู่ด้วยเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยว
อาสาจากลาวครับ
ค่ะ อ๋อ คือขณะนี้มีอาสาสมัครจากลาวในโครงการ เอ่อ โครงการแด่น้องผู้มีความหวังอยู่ด้วยที่คนท้ายซอยแอบมาในนี้นะคะ ขอมาดูบรรยากาศรอบๆก่อนแล้วกันว่าห้องนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ ก็เป็นเครื่องใช้เครื่องดื่มน้ำชากาแฟตู้เย็นปกติ
ค่อนข้างที่จะรกหน่อยครับ
อัน อันนี้รกแล้วเหรอคะอ๋อ
ครับรก
บ้านหนูรกกว่านี้เยอะค่ะพี่คะ แอบดูในตู้เย็น
ดูดูได้ครับดูได้
มีอะไร เขามีอะไรทานบ้างในนี้ ชวบ อุดมไปด้วยเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพนะคะ น้ำผลไม้และนม น้ำอัดลมอันนี้ไม่ค่อยบำรุงสักเท่าไหร่ นี่ แหม เป็นตู้เย็นที่มีประโยชน์นะคะ <chuckles> รบกวนแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะ มาแอบดูการทำงานของทหารเรือ ค่ะ ไปห้องอื่นกันต่อ
ครับครับ อันนี้คือห้องประกอบอาหารครับ
อันนี้คือห้อง โอ้ยชอบห้องนี้ที่สุดแล้วค่ะ
ค่อนข้างที่จะรกหน่อยครับ เปิดเปิดออกเลยลูก
สวัสดีค่ะ บุกมาถึงครัว ครัวของเรือหลวงมัตตโพนนะคะ วันนี้มีเมนูอะไรคะ อุ๊ย อุ๊ย แอบ แอบชิมก่อนเลย <chuckles> วันนี้มีเมนูอะไรคะ
เมนูอะไรโกโก้ คนนี้ครับเชฟ
ผัดซีอิ๊วครับ
เชฟกระทะเหล็ก
เชฟกระทะเหล็ก
ผัดซีอิ๊วหมูครับ
แสดงว่าต้องผัดเยอะมากแน่เลยนะคะ ดูกล้ามพี่เขาก่อนนะคะ มีผัดซีอิ๊ว เสร็จแล้วยังคะ
ยังครับยังครับกำลังเริ่มทำครับ
อ๋อ กำลังจะเริ่มทำ
ครับ
อุ๊ย อึดอัดไหมคะพี่ทำอยู่ในนี้เป็นที่เล็กๆแคบๆอึดอัดไหมคะในนี้
อะไรนะครับ อ๋อถ้าถ้าคนเข้ามาเยอะคือเข้ามาช่วยครับแต่ว่าถ้าอยู่คนเดียวก็ไม่อึดอัดครับ
อ๋อ เออ
ทำได้ครับทำได้ครับ
พวกนี้นี่เกะกะมากเลย
ก็ ไม่เท่าไหร่ครับ
<laughs> เดี๋ยวถ้าบอกว่าเกะกะเดี๋ยวเขาไม่มาช่วย ค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะมาแอบชิมผัดซีอิ๊ว
ครับครับ ครับนี่กำลังตำพริกพริกป่นครับ
อันนี้ทำนะคะ พริก พริกป่นอ๋อ
เออครับผม
ตำแบบนี้ไม่มีเครื่องปั่น
ทุกอย่างทุกอย่างเราคือทำทำด้วยมือตัวเองครับ
ทำด้วยมือ สู้ๆ <chuckles> แอบ
อันนี้เป็น ห้องพักผ่อนนะของประจำเรือ
ห้องพักผ่อนด้านล่างนะคะ โอ้
เก็บผ้าหน่อยเก็บผ้าหน่อยเนาะ ไม้ไม้ตีแมงวันด้วยครับ
<chuckles> ต้องเก็บ เก็บให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เราแอบมาโดยที่เขาไม่รู้ตัว อาจจะไม่สวยงามสักเท่าไหร่
ครับ
ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ ไม่เป็นไร ธรรมชาติ
ครับครับ
ในนี้เป็นห้อง
ห้องพักผ่อนของประจำเรือครับอ่าก็จะม
ค่ะ
ี ข้าราชการประทวนนะครับ แล้วก็พลทหารนะครับรับประทานอาหารที่นี่นะครับ
ค่ะ
ก็จะดูทีวีก็ที่นี่นะครับ พักผ่อนที่นี่นะครับ รับประทานอาหารที่นี่
เอ๊ะ เราดูทีวีในนี้อย่างที่บ้านก็อาจจะมีสายอากาศเสาอากาศกับจานดาวเทียมแล้วในในนี้เราดูผ่านระบบอะไรยังไงอะคะ
อ๋อ อันนี้ใช้ ยู บี ซี ครับ เสียเสียค่าบริการ ยู บี ซี ครับ
อ๋อ มีจานดาวเทียมนะคะ
ครับใช้เซลแซทครับ
อืม <coughs> ก็ดูได้ทุกช่องชัดเหมือนกันหมด
ครับ
เป็นห้องพักผ่อน
อันนี้ก็จะเป็นห้องพักของพันจ่าครับ
อืม ระดับพันจ่า
ครับระดับพันจ่าก็จะพัก
ก็เข้ามาห้องนี้นะคะ อืม เก้าอี้อย่างนี้นั่งสบายนะคะ มีผ้าเผ้อสวยงาม
ลองลองนั่งดูไหมครับ
ลองนั่ง นั่งค่ะ ลองค่ะลอง
เป็นเรือใหม่ครับ เป็นเรือใหม่ก็นั่ง
อืม เออ สบายค่ะ ชอบตรงที่มีผ้าคลุมสีน้ำเงินนี่นะคะ ว้าว อย่างอาหารวันหนึ่งมื้อหนึ่งนี่มีกับข้าวกี่อย่างอะคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเดียวครับ
อย่างเดียว แล้วแอบแบบว่ามี option เสริมเพิ่มเติมอย่างงี้ไหมคะ
ก็มีมีบ้างครับ เวลาอย่างออกออกเรือนะครับ ออกเรือก็จะมีอาหารเสริมบ้างครับ
ค่ะ
ถ้าปกติจอดอยู่ที่ท่าเรือเนี่ย เราก็จะกินง่ายๆครับ
อา ถ้า ถ้าอยู่ท่าเรือก็ยังออกไปหา
ใช่ครับ
วัตถุดิบอะไรง่ายหน่อย
ครับ
ออกไปไกลๆอย่างงี้การเก็บอาหารถนอมอาหารทำยังไงอะคะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้างบนครับ
อา ไปดูข้างบน อีก อีกตู้เย็น เราต้องเปิดเขาทุกตู้คุณผู้ชม ตายแล้ว ตู้นี้ดูอดอยากนะคะ ดูขาดแคลนจังเลย
ดูเมื่อก่อนเมื่อก่อนมีครับ เมื่อก่อนมีครับ เมื่อก่อนมีเต็มครับ
นี่ เมื่อก่อนมีเต็ม กินให้รู้รสชาติ ใครถามจะได้ตอบได้ ไม่ใช่กินเอามัน แต่ในนี้มีมันแก้วค่ะคุณผู้ชมคะ ในนี้มีมันแก้ว ไม่ใช่กินเอามันใช่ไหมคะ แต่มีมันแก้ว เอาไปดูห้องอื่นกันต่อค่ะโอ้ทางเขาลึกลับซับซ้อนนะคะ ถ้าให้มาคนเดียวนี่คงหลงทาง ตรงนี้เป็นลานโล่งๆ เอาไว้ทำอะไรคะ
ครับ ก็ตอนนี้จะเป็นลานที่จอดรถครับ
ค่ะ
สำหรับที่ผมเคยกล่าวไปขั้นต้นนะครับก็คืออ่าบรรทุกรถนะครับ ล่าสุดที่ไปเกาะกูดมาก็บรรทุกรถสองตันครึ่งนะครับ ไปไปที่เกาะกูด
รถยนต์ รถใหญ่ๆ นี่สามารถขึ้นมาบนนี้ได้หมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับก็รถรถฮัมวี่ครับ รู้จักไหมครับรถฮัมวี่
รถฮัมวี่ รถถังคันใหญ่ๆ
อ่ารถฮัมวี่หุ้มเกราะครับ
รถหุ้มเกราะ
สามารถบรรทุกได้สิบสองคันครับ
โอ้ สิบสองคันเลย
ครับเขาจะมี
ค่ะ
ที่ยศยึดรถครับ ตรงนี้ครับ
อ๋ออันนี้เป็นตัวยึดไม่ให้รถเขาเคลื่อนขยับไปได้นะคะ อ่ะ มีตำแหน่งไหนอีกคะ
ทางด้านด้านกลับขวาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นห้องพักห้องพักอาศัยครับ
ค่ะ
ห้องพักอาศัยแล้วก็ด้านกลับซ้ายเนี่ยจะเป็นห้องทำงาน
ค่ะ
ครับ
เอ๊ะ แล้วอย่างนี้ไม่ พอกลางคืนไม่เอียงเรือไม่เอียงข้างเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่ครับ
อ๋อ ก็ balance balance เขาสร้างมาอย่างดี
ครับครับ
ค่ะ อ่ะ มีจุดไหนอีกคะที่น่าสนใจ อย่างตรงนี้ก็สามารถเปิดดึงลงไปเพื่อให้ลำเลียงรถขึ้นมาได้ใช่ไหมคะ
เปิดเปิดได้ครับเดี๋ยว ครับเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะเปิดครับเปิดเพื่อให้น้องๆดูชมวิวครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องพักหัวเรือครับ
ค่ะห้องพักหัวเรืออีกห้องหนึ่งขออนุญาตเข้าไปแอบดู
ของประจำเรือเข้าได้
ค่ะ อ๋ออ๋อเป็น
รกหน่อยครับ ครับรกหน่อย
อาจจะต้องปิดนิดนึงนะคะอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อย
ปิดได้
เอ่อก็เป็นห้องพักของทหารเข้ามานอนกันในนี้แล้วถ้าบางบางคนเขาตัวสูงๆอันนี้ยาวกี่เมตรคะเนี่ยที่นอน
อันนี้ก็ประมาณมาตรฐานครับร้อยแปดสิบครับ
ร้อยแปดอุ้ยใครสูงกว่าร้อยแปดสิบนี่ก็ต้องหดขาเอานะคะ
ใช่ครับ <laughs> ครับ
เมื่อยหน่อย โอ้ก็เป็นที่พัก
ครับ
ง่ายๆบนเรือ เหมือนโรงเรียนประจำเลย
ใช่
<chuckles> มีล็อกเกอร์เก็บข้าวเก็บของนะคะ อันนี้จะเป็นของทหารชั้นไหนคะ
อ่าพลทหารครับ
พลทหาร
กับจ่าครับจะพักอยู่ด้วยกันครับ
อ๋อค่ะแล้ว เขา อือฮึ นี่ก็อยู่กันค่อนข้างจะอึดอัดแต่ว่าปรับตัวที่จะอยู่กันได้แล้วนะคะ
ได้ครับได้
อ่ามีที่ไหนอีกคะ
อยากอยากไปดูตรงไหนครับ
ในโอ้โหต้องให้เจ้าถิ่นแนะนำเลยค่ะสำหรับการเดินทางมาที่นี่
แนะนำความสะดวก
อ๋อเดี๋ยวๆอันนี้ก่อนกำลังเปิด อันนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้แรมครับแรมแรมหัวเรือ
แรมหัวเรือก็เปิดให้น้องๆได้ชมวิวกัน
ครับ
โอ้ชัดเจนเลย
ก็ภารกิจหลักเรือลำนี้สามารถ วิ่งเข้าไปเกยหาดได้ครับสามารถแตะพื้นทรายได้
ค่ะ อ๋อก็คือ น้ำตื้นก็วิ่งเข้าไปได้แล่นเรือเข้าไปได้
ครับ ใช่ครับ
อืมอ่ะไปดูที่อื่นกันต่อเลยค่ะ ห้องซักผ้า
สิ่งอำนวยความสะดวกครับ
ค่ะ
ก็คือ ถ้าไม่ได้นอนที่บ้านก็สามารถนอนที่เรือได้ก็มีครบทุกอย่างครับ
ทำความสะอาดซักเสื้อผ้าในนี้ได้
ครับ
อ๋อทั้งซักรีดในนี้เสร็จสรรพเลย เครื่องซักผ้าพร้อมกับเครื่องอบแห้งเลยนะคะ เครื่องซักผ้ารุ่นเดียวกับที่บ้านเลยอะ พร้อมกับอบแห้งไม่ต้องตากแดดได้นะคะใช้การได้เลย อ่ะปิดประตู ปิดไม่ได้ อ๋อเขาต้องหมุนนิดนึง ไม่เหมือนประตูบ้าน อ่ะห้องต่อไป
ตอนนี้จะเป็นห้องทำงานครับห้องของเสมียนพาราธิการครับ
ค่ะ อืมฝ่ายพลาธิการนะคะ ก็เป็นอุปกรณ์สำนักงานทั่วไป ก็จะอยู่กันแบบเล็กๆแคบๆในพื้นที่จำกัด
ใช่ครับ
อยู่กันแบบนี้นานๆเคยมีแบบว่ามันอึดอัดมันไม่รู้จะทำยังไงกันบ้างไหมคะ
ก็ก็ต้องหาอะไรผ่อนคลายครับอย่างเช่นเปิดเพลงครับเวลาเดินเดินเรือไปอย่างเงี้ยมัน
เครียดเครียดนะ
ครับก็เปิดเพลงหาเพลงหาอะไรรีแลกซ์ให้ประจำเรือทำครับ
ค่ะตอนนี้ก็ตับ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 กันไป <chuckles> ค่ะ
ด้าน
Freezer room ห้อง freezer ควบคุมความเย็นเหรอคะ อ๋อห้องเก็บอาหาร เป็นห้อง freezer เหมือนตู้เย็น โอ้ จุอาหาร
ก็สามารถจุเสบียงได้เจ็ดวันครับ
เจ็ดวันอืม เต็มที่ ยังเนื้อสัตว์ต่างๆนี่ก็อยู่สดเก็บไว้ได้สดๆเลย
ครับได้ครับ
นี้เจ็ดวัน
แช่แข็ง
ยอด นี่แหละคือข้อสงสัยว่าทำไมทหารเรือเขาออกออกเรือไปนานๆแล้วของข้าวของเขากินยังไง ปิดอย่างนี้
นี่ห้องน้ำ
อ๋ออ๋อแล้วไม่ปิดประตูด้วย ไม่ปิดประตูสักหน่อย ค่ะแต่วันนี้ค่ะต้องขอบคุณท่านผู้การนะคะวัชระมากๆเลยขอบคุณค่ะที่มาร่วมในรายการคนท้ายซอยของเราในวันนี้นะคะแล้วคุณผู้ชมคะคนท้ายซอยวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคราวหน้าจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยที่ไหนบุกไปที่ไหนอีกนั้นติดตามทางสถานีข่าวระวังภัยนะคะสวัสดีค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยไมล์ทะเลไทยมีนาวีนี้เฝ้า ข้าศึกฮึกเข้าระดมโจมตี นาวีนี้รบรับอยู่ใหญ่กี่ตันต้องสู้กัน ฟาดฟันให้รู้ไม่ปล่อยให้ฝ่ายศัตรูล้ำอธิปไตยหนึ่งพันห้าร้อยไมล์ทะเลไทยมีนาวีนี้เฝ้า ข้าศึกฮึกเข้าระดมโจมตี